Pink Book ในแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพที่คุณแม่ทุกคนต้องมี สมุดสีชมพูหรือ Pink Book ได้พัฒนาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน เพื่อให้คุณแม่และลูกน้อยมีสุขภาพที่ดี เรามาทำความรู้จักกับสมุดสีชมพู Pink Book กับฟีเจอร์ที่ดูแลคุณแม่ตั้งแต่ระยะตั้งครรภ์จนถึงการคลอด และติดตามหลังคลอดตลอดจนช่วยคุณแม่ดูแลลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 5 ปี เริ่มต้นที่กดปุ่มเพิ่มครรภ์และเลือกสถานะครรภ์เพื่อบันทึกข้อมูลตั้งแต่เริ่มการตั้งครรภ์ คุณแม่สามารถอัปเดตความรู้เพื่อดูแลทารกในครรภ์ให้มีสุขภาพดี เช่น การเสริมภาวะการบริโภคอาหาร ข้อควรระวังระหว่างการท้อง เป็นต้น ในช่วงการตั้งครรภ์คุณแม่สามารถบันทึกข้อมูลรวมไปถึงการทำแบบประเมินที่เกี่ยวข้อง เช่น บันทึกประวัติสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ บันทึกประวัติวัคซีนหญิงตั้งครรภ์ บันทึกการตรวจครรภ์ การนับลูกดิ้น รวมไปถึงการทำแบบประเมินความเครียดสำหรับคุณแม่ ในช่วงการคลอด แพทย์จะทำหน้าที่บันทึกประวัติการทำคลอดของคุณแม่ เช่น ภาวะแทรกซ้อนขณะคลอด และประวัติการคลอดของลูก เช่น วันเดือนปี สถานที่เกิด เป็นต้น ฟีเจอร์การติดตามหลังคลอดจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ดังนี้ 1. สำหรับคุณแม่ เช่น สุขภาพทางกายคุณแม่หลังคลอด และสุขภาพจิตหลังคลอด 2. สำหรับคุณลูกตั้งแต่แรกเกิดจนลูกอายุ 5 ปี เช่น ประวัติการฉีดวัคซีน และติดตามพัฒนาการเด็กตามช่วงวัย สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่ควรใส่ใจและดูแลอย่างสม่ำเสมอ โหลดเลยแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัย หากพบปัญหาการใช้แอป หรือมีข้อเสนอแนะนำเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ที่ช่องทาง